มาดูกันสิคะว่าคนที่รักคุณจนถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ หลงรักคุณมากมายจนถอนตัวไม่ขึ้น คนคนนั้นน่ะเป็นใครค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคนคนนั้นเป็นคนธาตุน้ำนะคะ แล้วเป็นคนที่ เอ่อมีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนโรแมนติก เป็นคนสุภาพ เป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนใจดี ใจดีมากๆ แล้วบอกว่าคนคนนี้หลงรักคุณจน ถอนตัวไม่ขึ้น หลงรักคุณจนหัวปักหัวปั๊ม หลงรักคุณมากมาย แล้วสิ่งที่เขาจะทำคือการแต่งงานมีครอบครัวกับคุณนะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ <laughs> วันนี้ทำไมช่วงนี้ เอฟ ซี พี่เมย์ มีพลังงานดีๆนะคะ มีพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาไพ่สิบถ้วย ไพ่แห่งการมีครอบครัวนะคะ แล้วคนคนนี้เราถามว่าใครที่หลงรักคุณมากมาย คือคนที่เขาจะแต่งงานกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาวางแผนที่จะแต่งงานกับคุณ แล้วคนคนนี้แหละค่ะ เขาเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็โรแมนติกด้วยนะคะ มาดูบุคลิกลักษณะของเขาอีกค่ะว่ามีบุคลิกอย่างไรอีก โห คุณ เอฟ ซี พี่เมย์ ถ้าใครเจอคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์รับเป็นพลังงานของคุณไว้เลย ไพ่ขึ้นมาสิบถ้วย แล้วก็ไพ่ขึ้นมาสิบเหรียญนะคะ พลังงานของคุณดีมาก คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไพ่สิบเหรียญก็เป็นไพ่ แห่งการแต่งงานมีครอบครัว แล้วจะบอกว่าอยู่กันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วคุณเป็นคู่เกื้อหนุน เป็นคู่บารมีนะคะ ไม่ใช่แต่ว่า ไพ่ขึ้นมาสองใบนี้จบเลย คนที่รักคุณคนนี้เป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะ มีความรักมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ ธาตุดิน เอ่อ พฤษภกันมังกร หรือว่าคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือว่าในตัวของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีทั้งความหนักแน่น ความมั่นคง ความละเอียดรอบคอบนะคะ และเป็นคนที่สิบเหรียญอะ สิบเหรียญก็คือพร้อมที่จะแต่งงานแล้ว สิบถ้วยก็พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มั่นคงมากๆ เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความคิด มีเหตุผล เป็นคนสุขุม แล้วจะบอกว่าการ การที่คุณคบกับเขามา คุณต้องดูก่อนว่า คนคนนี้เขาใช้เวลาในการศึกษาดูใจให้แน่ใจกับคุณนะคะ เขาถึงจะมาคิดเรื่องการมีชีวิตครอบครัวกับคุณ และบอกเลยว่าคุณเป็นคู่บุญบารมีดูอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุข